ให้เราเล่นนำแหน่โต
ทำไมไม่ไปเล่นด้วยกันล่ะ อืมเล่นเป็นแล้ว
เล่นนำแหน่เล่นนำแหน่
ไปเล่นน้ำกันโลด
บ่ให้เล่นดอก บ่ให้มาเล่นนำโล เป็นจั่งใดวะ
โอ้ยไปจะซื้อให้ไหมแต่ว่ามันเก่าแล้ว มันปะ มันปะ ไปเล่นน้ำมูดอกไปเล่นน้ำมู
ให้เราเล่นนำบ่โตเฮ้ยเพียเขาบ่ให้เล่นนำบ่กล้าเข้าไปดอก ม่วนบ่ล่ะม่วนบ่ผู้สาว ม่วนบ่ให้อ้ายเล่นนำบ่ บ่บ่บ่ให้เล่นนำดอกอย่าเข้ามาเด้อ อืม โอ้ยเล่นนำแหน่เล่นนำแหน่ให้อ้ายเล่นนำแหน่บ่บ่ให้เล่นเด้อ ม่วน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 โอ้ยไปเร็ว มันคือเขามาใกล้อ้ายแท้ล่ะบาดนี้อ้ายอยากเล่นนำเดะ ม่วนบ่อีหล่าม่วนบ่อีหล่า เล่นนำแหน่อีหล่า
เขาไปเล่นน้ำแม่ตอง เขาไปเล่นด้วยกัน
เขาบ่ให้เล่นแหมเอื้อยกวาง
ไหนลองเข้าไปเล่นด้วยเข้าไปเล่นด้วย
เขาจะให้เล่นอยู่บ่ล่ะเอื้อยกวางย้านถูกกัดแหม
เขาไปเล่นทำแม่ตอง
ให้เขาเล่นนำบ่ให้เขาเล่นนำบ่
เร็ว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  ตองให้เนาะให้หมูเล่นน้ำเนี่ย อะ ให้เพื่อนเล่นด้วยหน่อยนะ
เล่นจั่งใดวะ เฮ้ยเล่นจั่งซี้ เฮ้ยม่วนบ่ตองม่วนบ่ ม่วนล่ะเนาะ ม่วนคักม่วนแหน่โอ้ยเห็นบ่ไปทางนั้นแล้วก็มาทางนี้คือเก่าโอ้ยม่วนหลายเบิ่งหน้าตาข้อยก็เบิ่งฟินเลย เจ้าจะเล่นนำข้อยเจ้าก็เล่นเด้อ ข้อยให้เจ้าเล่นนำอยู่
อ่าอย่าอย่าอย่า
แต่เจ้าอย่ามามักข้อยเป็นเด็ดขาดข้อยอยากให้เจ้าเล่นนำอยู่ <laughs> ให้เพื่อนเล่นด้วยหน่อยนะ อ่ะอ่ะอ่ะเล่นเล่นเล่นเอาลองเอาเท้าเขี่ยดู อ่ะอ่ะลองเอาเท้าเขี่ยดูนะ ไหนลองเท้าเขี่ยดูแล้ว หนูลองเอาเท้าเขี่ยดู
บ่กล้าเขี่ยดอกย้านถูกกัด ย้านตองมันกัดแหม
<laughs> โอ้ย ถ่าตำบักโดนตำบักนั่นสามนาทีแล้วลูก หนูจะเล่นไหม
บ่กล้าเล่น
อันนี้มันของเล่นชิ้นโปรดของหนูไม่ใช่เหรอลูก
ย้านตองด่า
ตรงบ่ต้องย่านแล้วด่าดอก เอาเล่นโลดเล่นโลดเอาเล่น
โอ๊ย ย้านเลาด่าแหม
เออเออโอ้ยน่าเนียนบ่เราเฮ็ดเด้อีหลีเด้เราบ่ได้ตัว เราสร้างผมจักเป็นจังไดเออผมอยากไห้แล้วฮักปานใดก็บ่ได้บายแขน โอ้ยจักเป็นจังไดจอง ฮักผมก็บ่ฮักจักเที่ยน่ะ ผมก็นั่งเฝ้าอยู่แต่บักโลนแต่บักนาน เออสงสารอายแน่อีหล่าอายฮักเจ้า อายฮักเจ้า
บ่ บ่ค่อย บ่ฮักดอก ข้อยมักบ่าวเฒ่าเด้อ บ่าวเฒ่าเฒ่าน่ะข้อยมัก แต่ว่าเจ้ายังหนุ่มอยู่ข้อยบ่มักเจ้าดอก ช่วงนี้เขาฮิตบ่าวเฒ่า